สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับกลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจฉายาหมอลำสู้โควิดหมอลำเพื่อชีวิตและสังคมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกพี่น้องครับผู้ที่มีอายุ18ปีขึ้นไปรัฐบาลมีแนวคิดที่จะแจกเงินให้ครับคนละ 3,000 บาทเป็นเวลา3เดือนจึงเป็นที่มาของเพลงนี้ผลงานเพลงที่มีชื่อว่า18ปี 3,003 เดือน ข่าวดีสบสจะขอแจกมันไม่แปลกจะแจกให้ฟรีฟรี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้จะให้กลุ่มไหนดีเรื่องนี้ตามมา บอกว่า18ปีจะดีแน่ ไม่มีแต่ 3,000 นั้นนา จัดไว้3เดือนเป็นเวลารัฐปรารถนา15ล้านคนใช้เงิน เพลิดเพลินในเรื่องจับจ่ายมีรายได้รายย่อยไม่ขาดเขินใช้แต่ละวันอย่าให้ขาดเกินอย่าใช้จนเพลินหมดในวันเดียว วันละ100 ถึง 250ค่อยๆหยิบซื้อของนั่นเที่ยว 45,000 ล้านบาทไม่เสียวจิบจิบนิดเดียวมาแลเหลียวคนไทย หวังใจเติมไปในระบบ อาจจะจบ 90,000 ล้านสดใส จะหมุนเวียนอยู่ในเมืองไทยเศรษฐกิจเรื่องใหญ่คิดไปไทยแลนด์ แผงลอยรายย่อยหาบเล จะสวยเก๋ร่ำรวยทั่วแดนค่าครองชีพลำบากเลือแสนเอาเงินรัฐมาแทนจ่ายไปไม่ว่ากัน นั่นคือแนวคิดเห็นชอบ จะได้ตอบความชัดเจนอีกหลายวันได้ยินข่าว2 สัปดาห์ว่านั้นลงรายละเอียดกันเรานั้นเตรียมเฮ เทมาพี่ มาพี่18ปีสิได้มวนเทมาพี่18ปีสิได้มวนขอเชิญชวนพี่น้องพี่น้องมองไว้แน่เด้ออย่าเบิดเจอ เบิดเจอเผอแต่ทำเฉยเลยบ่ได้นำเขา สิว่าเฮา เสียดายเด นี่เป็นข่าวมีประเด็นขึ้นมาแล้ว ทำให้ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับเงิน คนละ 3,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน